ครูผาสุกวินัยการ เจ้าอาวาสวัดพุทธกาญจนบุรี พระครูวิริยะกาญจนาภรณ์ รองเจ้าคณะตำบลบ้านเก่าเขตสองวัดลำทหาร พระครูกาญจนวัชรธรรมวัดเขาแดงวัดเขาแดง เจ้าคณะตำบลบ่อพลอยเขตสอง พระครูสมุสมโพธิอินทวิริโยด็อกเตอร์วัดหนองขาวและพระครูประหลัดน้องอาณารโยวัดถ้ำคีรีธรรม ขอกราบนอบน้อมแด่พระเถรานุเถระ
ลุงนั่งตรงไหนของลุงอ่ะที่ที่นั่งลุงนั่งตรงไหน
ที่เมตตาเดินทาง มา
ลุงนั่งตรงไหน
สวด ในพิธีอุทิศถวาย
ของลุงนั่งตรงนี้นะ
ท่านพระครูกาญจนวิมลหลวงพ่อยุทธและอดีตเจ้าอาวาสทุกๆรูปของวัด
อ๋อ
บ้านเก่าตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
อืมเราเราดูทุกเวทีอยู่แล้ว อ๋อ
ในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์
อ๋อ
พระเถระทุกรูปขึ้นนั่งยังอาสน์สงฆ์ขอกราบนิมนต์ครับ
ครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปเดินดูหน้างานก่อน นี่
ซึ่งในวันนี้ทางพระเดชพระคุณหลวง
สวัสดีค่ะแอดมานา
ครับสวัสดีครับผม
พ่อท่านพระครูกาญจนธรรมาภรณ์
ไปค่าเดินทางหนึ่งร้อยค่
อ๋อครับขอบคุณครับ
รวม
ะ
ผม
ถึง
อ่า
คณะสงฆ์ชาวตำบลบ้าน
เดินทางมาไกลไหมครับผม
อ๋อบ้านอยู่ประมาณเจ็ดแปดกิโลค่ะ
เก่าได้จัดพิธี
อ๋อเจ็ดแปดกิโล
บำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานเพื่ออุทิศถวาย
มาชมกี่เวทีแล้วครับ
อยู่เพิ่งเวทีเดียวเวทีแรก
แด่อดีตเจ้าอาวาสทุกๆรูป
เออแต่ชมผ่านไลฟ์สดเนาะ
จ้ะ
ของวัดบ้านเก่าตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ดูของ แอดมานาแอดมะนาวโอ้ ไอสตาร์วาไรตี้ดูหมด
ครับผม
ติดตามทุกวัน
อ่าครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เขาให้กำลังใจนะครับอ๋อ สวัสดีแอดมาจากโคราชภาพเสียงชัดนะครับ
ซึ่งในวันนี้ได้รับความเมตตา จากพระโสภณกาญจนาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี รองเจ้าอาวาสวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวงเมตตาเป็นองค์ประธาน
ดีจ้า อ๋อ
ในการทักษิณานุประทาน
อ๋อไม่เป็นไร
อุทิศถวายแด่ท่านพระครูกาญจนวิมลหลวงพ่อยุทธและอดีตเจ้าอาวาสทุกๆรูปครับซึ่งในวันนี้โดยมีคณะสงฆ์ตำบลบ้านเก่าชาวบ้านศิษยานุศิษย์
อ๋อ นี่ครับหน้างาน
รวมถึงชาวตำบลบ้านเก่าและชาวตำบลใกล้เคียงได้ร่วมพิธี
นี่ครับบรรยากาศหน้างานเนาะ
ในการทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่อดีตเจ้าอาวาสทุกๆรูปของวัดบ้านเก่า
เออ
ซึ่งในวันนี้นั้นได้รับความเมตตาจากพระโสภณกาญจนาภรณ์
ก็ นี่ครับ เรา มาดูหน้างานกัน
รองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีรองเจ้าอาวาสวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวงได้เมตตาเป็นองค์ประธานในวันนี้ครับ ในช่วงนี้ขอเรียนเชิญศาสนิกชนผู้ใจบุญ ผู้เข้าร่วมในพิธีทักษิณานุปทานได้ร่วมฟังพระ
อ่ะตอนนี้ เอฟซีเริ่มทยอยมาแล้วนะฮะ
สวด พระพุทธมนต์ทักษิณานุปทานอุทิศถวายพระครูกาญจนวิมลหลวงพ่อยุทธและอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าในวันนี้ครับ
สวัสดีทุกคนในช่องนะครับยโสบัญชา
ซึ่งในวันนี้ วัน จันทร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
สวัสดีมาดามวันนี้กลับปทุมหรือเปล่า
ตรงกับวันตรุษจีนที่
นอนที่นี่ครับนอนที่นี่
เราชาวไทยนั้นได้ร่วมกัน
นอนที่การ
บูชาและได้อุทิศถวายแด่ อดีตเจ้าอาวาสทุกๆรูป ซึ่งในวันนี้นั้น มีพระเถรานุเถระมีคณะสงฆ์
อ๋อตรุษจีนที่ชลบุรีนะฮะ
ได้เดินทางมาร่วมอนุโมทนาในวันนี้ครับซึ่งในวันนี้นั้นได้จัดเป็นงานประจำปี แห่งวัดบ้านเก่า โดยมีศาสนิกชน ทุกหมู่เหล่าได้เข้าร่วมในพิธีโดยมีพระเถรานุเถระคณะสงฆ์ในอำเภอเมืองกาญจนบุรีเป็นต้น
เนี่ยครับบรรยากาศหน้างาน อ๋อต้นสัก ต้นใหญ่เลย เนี่ยฮะ หน้างานก็จะมีป้ายตรุษจีนปีสองห้าหกเก้าขอเชิญเที่ยวงานประจำปีณวัดบ้านเก่า
ในบัดนี้กระผมว่าที่ร้อยตรีอธิพัฒน์สำเนียงหวาน
ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี
ครูโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีหนึ่งบ้านเก่าวิทยาปฏิบัติหน้าที่
สิบหก มหรสพพบกับน้องต้นข้าวเอางานเขามีสองวัน
ศาสนพิธีกรในพิธี
สิบเจ็ดมหรสพประกวดร้องเพลงนักเรียนในโรงเรียนบ้านเก่า
ทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่อดีตเจ้าวาดวัดบ้านเก่าในวันนี้ครับในโอกาสนี้ เก้าขอกราบอาราธนาพระโสพลกาญจนาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีรองเจ้าวาดวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวงได้เมตตาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
เนี่ยป้ายหน้างานเขานะ วันนี้
ขอกราบนิมนต์ครับ
อ้าวสองทุ่มครับคืนนี้ชมคอนเสิร์ตน้องต้นข้าวนะครับ เป็น backing track นะ backing track นะครับเปิด sound นะครับ ไม่ได้มาเต็มวงเนาะ ก็รอติดตามกันนะครับ พอมีมะรุมเยอะผักก็เยอะนะครับ คุณวรวุฒินะฮะ คุณธนกฤษนะฮะ พี่โสพัชชาติดตดจีนนะครับ ไกลจากบ้านฉันค่านะครับคุณนันทารัตน์นะฮะ ไกลจากบ้านฉันนะครับ อ่ะนี่ครับหน้างาน ค่ำแล้วนะครับ สิบแปดนาฬิกากว่าๆนะครับผู้คนกำลังทยอยมานะครับ กำลังทยอยมา ให้กำลังใจน้องต้นข้าวค่ำคืนนี้เนาะ วันนี้กับช่อง YouTube มานาสตอรี่เก็บภาพเก็บคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ขออภัยเอฟซี
ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาพระโสพลกาญจนาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี
และขอขอบคุณพี่ หนุ่มเมืองกาญ ที่ วันนี้ นะฮะ
รองเจ้าวาดวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวงประธานสงฆ์ในวันนี้ครับ
งาน ที่วัดบ้านเก่าไม่ไกลจากบ้านหนุ่มเมืองกาญนะครับผมเลยแวะนะครับทักทายกันเนาะ
ในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ปัญญาบุญยัง
ก็ ต้อนรับอย่างดีเลย
ได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าเครื่องตั้ง
นะครับ
นมัสการบูชา
พรุ่งนี้มาหนองสลา
รูปและลายนามอดีตเจ้าวาดวัดบ้านเก่าขอเรียนเชิญครับ
วัน กลับบ้านบอกด้วยครับพี่วราวุธเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน ผมจะไปอ่า อ่าทำคอนเทนต์ที่นู่นอยู่ครับพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเที่ยงที่บ้านพี่อะไรนะ พี่อ่าอะไรสักอย่างอ่ะแกโทรเข้ามาอยู่ นะฮะนะ เดี๋ยวไปหานะครับจะชวนพี่ไปด้วยนะครับ ไปด้วยกัน ขอบคุณพี่เอ็นแม็กสนับสนุนช่องมาหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ เออ มาดูบรรยากาศหน้างาน
ในโอกาสนี้ จะได้เข้าสู่ในช่วงของการ สวดพระพุทธมนต์ทักษิณานุปทานอุทิศแด่พระครูกาญจนวิมลหลวงพ่อยุทธและอดีตเจ้าอาวาสีทุกๆรูป
อ่ะก็บรรยากาศก็นี่นะฮะ ม ของกินเยอะแยะเลยนะฮะ
ในโอกาสนี้จะได้เข้าสู่ในช่วงของพิธีการตามลำดับครับ
โอเคพี่วราวุธ เออ
ครับเมื่อพร้อมกันแล้วก็ตั้งใจบูชาพระไหว้พระรับศีลพร้อมกันก่อนครับ อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ
ปิงปองพาโชค
ธัมมังปูเชมะ
อยู่ด้านโน้น
อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา